상 잔 마셔야 됩니다.
오케이.
สุดยอดไหมฮะแฟนๆสุดยอดไหม
좋았어요.
아, 좋아요.
นี
ดี
่
ดีมากครับ
มากดีมาก
ดีมากครับ เอาล่ะ ในฐานะที่เป็น Friend of CHAGEE นะครับ วันนี้ให้คุณBAEINHYUKเนี่ยได้ลองชิม
Friend of 차지로서
เมนูของชาจีหน่อยดีกว่า
질 문해 보겠습니다.
ดีไหมฮะ เริ่มต้นจากเมนูแรกเลยครับ เมนูนี้ขายดีมากๆเลยนะฮะ นั่นคือโบย่า Jasmine Green Milk Tea นั่นเองครับ
첫 번째 메뉴는 보야 자스민 밀크 그린 티라고 합니다.
ครับ และให้คุณBAEINHYUK present ออกมาถึงรสชาติของมันในฐานะของเป็น Friend of CHAGEE ฮะ
표현 좀 해주세요. 마시고 어떤 표현은
เอาแล้วนะฮะทุกคน นี่โอ้โหนี่สัมผัส เป็นยังไงฮะ ลองอธิบายเล่าออกมา
어땠 어 요?
อร่อยมาก 어, 이 차는 굉장히 향기가 너무 좋은 것 같고요.
มีกลิ่นที่ดีมากๆเลยครับ
먹었을 때 굉장히 산뜻한 느낌이 드는 것 같아요.
พอได้ทานเข้าไปแล้วนี่มันรู้สึกสดชื่นขึ้นมาครับ
ครับ
여러분들도 함께 드셔보시면 굉장히 좋을 것 같습니다.
ถ้าทุกท่านได้แบบลองกินด้วยกันนั้นคงจะดีมากเลยนะครับ
นี่เขาอยากกินกันทุกคนฮะทุกคน อันนี้มาจากชาเขียวจากพื้นที่สูงในมณฑลยูนานนะครับ แล้วก็จะเป็นชาเขียวจากฝูเจี้ยน อบกลิ่นด้วยดอกมะลิแท้แบบกลิ่นซ้อน ให้กลิ่นหอมละมุนอย่างเป็นธรรมชาติมากๆเลยฮะเมนูนี้นะครับ
아, 그래서 그런지 먹었을 때 훨씬 더 향이 더 강하게 느껴지는 것 같고 굉장히 자연에 온 듯한 느낌을 주는 차인 것 같습니다.
อ๋อเพราะอย่างนั้นเองเหรอครับผมก็เลยรู้สึกว่าเหมือนทานแล้วคือแบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติได้กลิ่นหอมแบบธรรมชาติมากๆเลย
โอ้ยเห็นภาพเห็นภาพ นี่แฟนๆนะ แฟนๆอดทนไม่ไหวแล้วบางทีเดี๋ยวจะเดินเข้าชาจีหน่อยฮะ เป็นผู้ช่วยของคุณอินยอกวันนี้ครับ คุณผู้ช่วยฮะอย่าเขินอายฮะคุณล่ามช่วยกันครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะฮะคุณอินยอก ไปฮะคุณล่ามไปช่วยกันฮะ คุณล่ามต้องไปแปลให้ผู้ช่วยด้วยฮะ ทุกคนครับซีลอน Black Milk Tea พิเศษแล้วที่สาขาที่ ICONSIAM flagship store ที่ ICONSIAM แต่วันนี้พิเศษกว่าเพราะเป็นคุณBAEINHYUKที่เป็นคนทำให้กับทุกคนที่ทานกันนะฮะ ครับ เดี๋ยวระหว่างอธิบายกันอยู่นะ บอกก่อนนะฮะว่าชาซีลอนเนี่ยเป็นชาที่ขายดีอันดับ 3 ของโลกนะฮะแล้วก็เป็นที่นิยมของชาวไทยอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ทดลองชิมซีลอน Black Milk Tea ของ CHAGEE เชิญได้ที่ชั้น G นะฮะเดินเข้าไปทางเข้านี้ก็ถึงเลย เริ่มต้นแล้วฮะคุณอินยอกฮะ ตื่นเต้นมากเลยฮะตอนนี้เริ่ม mix แล้วนะฮะคุณบอกเขาว่าแฟนๆตื่นเต้นมาก
다들 긴장되고 있어요. 잘할 수 있는지.
저도 너무 긴장돼요.
เขาก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันครับ
ครับ ฮะต่อได้เลยฮะ นี่ผสมผสานให้เข้ากันนะครับ ชาซีลอนหอมไหมฮะคุณอินยอก
ซีรอน 향이 잘 나요?
아직까지는 잘 모르겠지만 한번 더 끝까지 만들어 보겠습니다.
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมขอลองทำให้เสร็จดูก่อนดีกว่านะครับ
รอก่อนรอก่อนฮะพี่ใจเย็นๆฮะ นี่เอาแล้ว เติมน้ำแข็งแล้วนะครับ ทุกคนฮะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างที่ซับซ้อนมากเลยไม่น่าเชื่อ นะฮะ ต้องทำยังไงต่อฮะคุณอินยอก
1, 2, 3,
เขาบอกให้นับ
4,
7 วินาทีนะคะ
5, 6, 7.
โอเค7วินาทีฮะ นี่ ว้าว อึ๊บโอเคช่วยกันฮะช่วยกันเอาแล้วนะฮะ ลินแล้วปรบมือฮะรัวรัวมือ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 ลินโอ้โหตายตายตาย โอ้ตายแล้ว พิเศษสุดๆครับปิดฝาครับได้เลย นี่ วันนี้ต้องทำ2แก้วนะครับคุณอินยอกครับ แก้วแรกพิเศษสุดๆได้แล้วปรบมือครับปรบมือ
이번에는 도움 없이 한번 혼자 만들어 보도록 하겠습니다.
เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองทำเองโดยที่ไม่ต้องมีคนช่วยนะครับ
สุดยอดสุดยอด
자,
ครับ อย่าเกาหัวสิฮะคุณอินยอก เริ่มต้นฮะบอกขั้นตอนเลยฮะเริ่มต้น บอกขั้นตอนเลยฮะบอกวิธีการฮะ
말씀해 주세요. 어떻게 해야 하는지.
우유에
네.
450ml까지 채웁니다.
ก็ใส่ตัวของชาเบตลงไปนะครับให้ถึง
ครับ
450 ครับ
ครับนี่
그리고 열심히 저어줘요.
หลังจากนั้นก็ให้คนนะครับ คนแบบนี้
ครับ ครับ นี่
자, 그리고 얼음을 넣어줍니다. 600ml까지.
แล้วก็จะใส่น้ำแข็งครับให้ถึง 600 ml ครับ
ครับ เชื่อไหมฮะ ถ้าไม่ใช่คุณอินยอกทำไม่ได้นะฮะ
인혁 씨 아니면 다른 사람은 만들 수가 없어요.
ไม่ใช่คุณทำมันไม่ใช่สมบูรณ์แบบขนาดนี้แน่นอน
이 음료는 전 세계에서 저밖에 못 만듭니다.
ไออันเนี้ยนะครับ เครื่องดื่มนี้บอกได้เลยว่าทั้งโลกนี้มีแค่ผมคนเดียวที่ทำได้ครับ
ปรบมือปรบมือปรบมือ มันถูกต้องเลยฮะ งั้นรบกวนอยู่ไทยช่วยทำให้แฟนๆกินได้ไหมฮะ
태국에서 계속 살아서 이 차를 만들어 주시면 안 될까요?
아, 그러고 싶지만 오늘은 제가 만든 딱 두 잔의 음료를 한번 만들어 볼 테니까 한번 lucky draw를 잘 기대해 주시면 감사하겠습니다.
ผมก็อยากจะทำอย่างนั้นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหจะทำแค่2แก้วเท่านั้นก่อนเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
รอลุ้นกันครับ ทุกคนจำได้ไหมฮะขั้นตอนสุดท้าย7วินาที เขาวนไปกี่วินาทีแล้วฮะ ไหนบอกต้องวน7วินาทีไงฮะคุณอินยอก
모른 척 해주세요.
ช่วยทำเป็นไม่รู้ได้ไหมครับ
รู้ไหมตะกี้ รู้
알고 계실까요?
คนนี้บอกรู้ฮะคุณอินยอก แต่เชื่อว่าอร่อยมากแน่นอน นี่
자, 이렇게 제가 두 잔의 음료를 만들어 봤는데요. 여러분들이 한번 드셔보시고 맛이 어떤지 한번 설명해 주시면 감사하겠습니다.
ครับผมก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ2แก้วนี้ถ้าเกิดว่าได้ชิมแล้วเนี่ยช่วยบอกด้วยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง
ทุกคนครับปรบมือให้กับทีมบาริสต้าคุณBAEINHYUKหน่อยครับ